นายอำเภอปากเกร็ดนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานชุมชนต้นแบบแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ นายภิรมย์ชุมนุมในอำเภอปากเกร็ดพร้อมด้วยนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกอบต.ท่าอิฐยุติธรรมจังหวัดนนทบุรีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานชุมชนต้นแบบแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือว่า CBTx ในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับชุมชน ถือเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนมัสยิดท่าอิฐมีปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยสภาพสังคม สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและชุมชน แออัด มีผู้เสพผู้ใช้สารเสพติดและผู้ค้าในชุมชน โครงการชุมชนยั่งยืนของสภ.ชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี และโครงการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จึงเข้ามาจัดกิจกรรมในชุมชนมัสยิดท่าอิฐพร้อมผลักดันให้เกิดการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกมิติ ทุกภาคส่วนในชุมชนสามารถนำผู้เสพผู้ป่วยเข้าบำบัดในศูนย์บำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน CBTx ท่าอิฐ สร้างการรับรู้คนในชุมชน เรื่องโทษและภัยยาเสพติดในชุมชนอีกด้วยค่ะ